สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะภูมิศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภูมิภาคต่างๆก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาบทเรียนเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือผังสาระการเรียนรู้นะคะเรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภูมิภาคต่างๆเรื่องที่1นะคะเราจะมาเรียนภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคใต้เรื่องที่2นะคะก็จะเป็นของภาคเหนือเรื่องที่3นะคะก็จะเป็นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรื่องที่4ก็จะเป็นของภาคตะวันตก เรื่องที่5ก็จะเป็นของภาคตะวันออก และเรื่องที่6นะคะก็จะเป็นของภาคกลางเด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภูมิภาคต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะ การแบ่งภาคนะคะทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดกี่ภูมิภาคคะเด็กๆคะ แบ่งออกเป็นนะคะ6ภูมิภาคด้วยกันก็ได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้นะคะส่วนปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการแบ่งนั่นก็คือลักษณะของภูมิประเทศและภูมิอากาศ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปดูภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของแต่ละภาคนะคะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าภูมิศาสตร์ภูมิลักษณ์และภูมิสังคมกันก่อนนะคะภูมิศาสตร์หมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ หมายถึงการเรียนรู้นะคะเพื่อเข้าใจสภาพความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งและสรรพชีวิตนะคะที่เป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและสังคมมนุษย์โดยศึกษากระบวนการเกิดการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการรูปแบบและความหมายในมิติความแตกต่างทางพื้นที่และมิติการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา นี่คือความหมายของคำว่าภูมิศาสตร์ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าภูมิลักษณ์กันบ้างนะคะภูมิลักษณ์หมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ ภูมิลักษณ์นะคะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะถึงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆนะคะที่มีอยู่ในระบบธรรมชาติได้แก่ภูมิประเทศภูมิอากาศ น้ำและพืชพันธุ์ธรรมชาติว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร อาทิเช่นนะคะลักษณะความแห้งแล้งนะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างภูมิประเทศที่แห้งน้ำใช่ไหมคะกับภูมิอากาศที่แล้งความชื้นหรือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะและเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าความหมายของคำว่าอุดมสมบูรณ์นั้นหมายถึงอะไร หมายถึงอุดมด้วยแร่ในดิน และสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่บนพื้นดินนั่นเอง นี่คือความหมายของคำว่าภูมิลักษณ์นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของคำว่าภูมิสังคมกันบ้าง ภูมิสังคมนะคะ ก็หมายถึงการเรียนรู้นะคะ เพื่อเข้าใจสังคมมนุษย์ว่ามีวิถีชีวิตนะคะ สัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยอย่างไร เช่น ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับลักษณะทางกายภาพนะคะ ก็จะทำให้เกิดการประกอบอาชีพต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับวัฒนธรรมเนี่ยก็จะทำให้เกิด ประเพณีต่างๆนั้นนะคะ เกิดขึ้นมา และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะ ที่ส่งผลต่อลักษณะภูมิสังคมของมนุษย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาอธิบายและยกตัวอย่างให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคใต้กัน และนี่ก็คือแผนที่ภูมิประเทศนะคะ ของภาคใต้ค่ะ ภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมนะคะของภาคใต้ ภาคใต้นะคะก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่จังหวัดคะเด็กๆคะ14 จังหวัดนะคะ ได้แก่กระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา พัทลุง ภูเก็ต ยะลา ระนอง สงขลา สตูล และสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่นะคะประมาณ 70,000 นะคะ 715 ตารางกิโลเมตร และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ แผนที่แสดงจังหวัดของภาคใต้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่สำคัญของภาคใต้กันบ้าง นี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ อุทยานแห่งชาตินะคะ หมู่เกาะอ่างทอง อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่เป็นภูเขาหินปูน สวยงามมากนะคะ เด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคเหนือกันบ้าง ภูมิประเทศนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นภูเขาและทิวเขาสูงที่วางตัวเป็นแนวยาวนะคะ ต่อเนื่องกันไปนะคะ ในแนวเหนือจดใต้นะคะ สลับกับแอ่งที่ราบระหว่างภูเขา ส่วนภูมิอากาศนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งของภาคเหนือเนี่ย ก็จะอยู่ในละติจูดนะคะ สูงกว่าภูมิภาคอื่นๆ ภาคเหนือนะคะ มีอากาศเย็นบริเวณภูเขาสูง ก็คือยิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเองนะคะ มีอุณหภูมิต่ำกว่าแอ่งที่ราบ เนื่องจากอุณหภูมิเนี่ยจะลดลงตามระดับความสูงอย่างที่ครูฝนบอกไปมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ นอกจากนี้บริเวณแอ่งที่ราบที่เป็นเขตรับลมของภูเขาสูงก็จะมีปริมาณฝนมากด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือแผนที่นะคะตัวอย่างของภูมิประเทศในภาคเหนือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภูมิสังคมนะคะและเศรษฐกิจของภาคเหนือกันบ้าง ภาคเหนือนะคะประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่จังหวัดคะเด็กๆคะ ประกอบไปด้วย9จังหวัดนะคะได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ พะเยานะคะแพร่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน น่าน และอุตรดิตถ์นะคะมีเนื้อที่ประมาณนะคะ 90,000 นะคะ 3,711 ตารางกิโลเมตรนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิถีการดำเนินชีวิตของคนในภาคเหนือกันบ้างนะคะประชากรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนะคะแอ่งที่ราบมีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติชาวเขาที่อาศัยอยู่บนที่สูงตามสันเขานะคะก็จะมีความเชื่อและศรัทธาในระบบของธรรมชาติจึงมีประเพณีและพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาตินี่คือตัวอย่างนะคะวิถีการดำเนินชีวิตของคนในภาคเหนือ และนี่ก็คือแผนที่นะคะที่แสดงจังหวัดของภาคเหนือ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาอธิบายเกี่ยวกับภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของ แต่ละภาคให้กับเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเรียนกันแบบคร่าวๆกันไปก่อนเนาะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างสถานที่สำคัญนะคะของภาคเหนือนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งภูมิประเทศนะคะก็จะเป็นแบบทิวเขาสูงสลับซับซ้อนแล้วก็มีความหลากหลายทางพืชพันธุ์ธรรมชาติและก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่มีความสำคัญสำหรับภูมิภาคนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ในภาคเหนือ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์นะคะกับภูมิสังคมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานกันบ้างนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างแผนที่นะคะภูมิประเทศนะคะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ภูมิประเทศนะคะลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นที่ราบและที่ดอนเป็นแอ่งลาดเอียงนะคะไปทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็มีทิวเขาด้านตะวันตกด้านใต้และด้านตะวันออกเฉียงเหนือและนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างภูมิประเทศที่ดอนนะคะอำเภอขามสแกแสงนะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ต่อไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะภูมิสังคมและเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานกันบ้างนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะประกอบไปด้วย 20 จังหวัดนะคะได้แก่กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินะคะนครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธรนะคะร้อยเอ็ดเลยศรีสะเกษสกลนครสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูนอำนาจเจริญอุดรธานีนะคะอุบลราชธานีและจังหวัดน้องใหม่นะคะนั่นก็คือบึงกาฬนั่นเองภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีเนื้อที่ประมาณนะคะ 168,000 นะคะ 857 ตารางกิโลเมตรนะคะ ถือว่ามีเนื้อที่เยอะมากนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน และนี่ก็คือแผนที่นะคะ แสดงจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพตัวอย่างนะคะ แผนที่ภูมิประเทศของภาคตะวันตกกันบ้างนะคะ นี่คือภูมิลักษณ์นะคะ กับภูมิสังคมของภาคตะวันตก ภูมิลักษณ์นะคะของภาคตะวันตกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ภูมิภาคของภาคตะวันตกนะคะ ก็จะมีทิวเขาเป็นแนวยาวนะคะ อยู่ขอบตะวันตกในเขตจังหวัดตากนะคะ กาญจนบุรี ราชบุรี แล้วก็เพชรบุรี ถึงประจวบคีรีขันธ์นะคะ ถัดจากทิวเขามาทางตะวันออกก็จะเป็นที่ลาดเชิงเขา และที่ดอนสลับกับเขาโดดนะคะ ถัดจากที่ดอนเป็นที่ราบก็จะเป็นในเขตจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรีแล้วนะคะ ถัดจากที่ราบเป็นที่ราบชายฝั่งในจังหวัดเพชรบุรี และก็ประจวบคีรีขันธ์ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภูมิลักษณ์ และก็ภูมิภาคต่างๆของแต่ละภาคให้กับเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆอาจจะงงแล้วก็สงสัยนะคะ ว่าอะไรคือที่ราบที่ดอนนะคะ เดี๋ยวเราเรียนกันไปแบบคร่าวๆกันก่อน เอาแบบพอรู้เนาะ ถ้าเด็กๆสงสัยก็สามารถนะคะเปิดหนังสือเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ดูคู่ประกอบกันไปได้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่ง ต่อไปค่ะ นี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ ภูมิประเทศนะคะ ที่ราบชายฝั่งของภาคตะวันตกนะคะ อยู่ที่อำเภอทับสะแกนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปค่ะ ภูมิสังคมและเศรษฐกิจของภาคตะวันตกนะคะ ภาคตะวันตกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 5 จังหวัดนะคะเด็กๆคะประกอบไปด้วยจังหวัดอะไรบ้างคะเด็กๆจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตาก ประจวบคีรีขันธ์นะคะ เพชรบุรี และก็ราชบุรีนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณนะคะ 53,679 ตารางกิโลเมตรนะคะ และนี่ก็คือแผนที่แสดงจังหวัดนะคะของภาคตะวันตก ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมนะคะของภาคตะวันออกกันบ้าง ภูมิประเทศนะคะ ภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย นั่นก็คือมีภูเขาสูงนะคะ หรือที่สูงอยู่ทางเหนือ ตะวันออกและตอนกลางของภูมิภาค แล้วก็จะมีที่ดอนนะคะ กระจายอยู่ทั่วไปโดยรอบ แล้วก็มีที่ราบชายฝั่งทะเลรวมไปถึงหมู่เกาะอยู่ทางตะวันตกและทางใต้ รวมไปถึงมีที่ราบลุ่มนะคะ อยู่ทางตะวันตก โอ้โห เป็น ภาคที่มีภูมิประเทศที่หลากหลายจริงๆนะคะสำหรับภาคตะวันออก ซึ่งในจังหวัดชลบุรีนะคะก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคตะวันออกกันบ้าง และนี่นะคะก็คือแผนที่ภูมิประเทศภาคตะวันออก ภูมิลักษณ์ของภาคตะวันออกนะคะ ส่วนใหญ่อย่างที่บอกค่ะว่าจะเป็นแบบชายฝั่งใช่ไหมคะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ ภูมิประเทศแบบชายฝั่งนะคะ แหลมฉบังอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี อันนี้เด็กๆน่าจะพอรู้กันบ้างแล้วเนาะว่าอำเภอศรีราชานะคะ ก็เป็นหนึ่งในอำเภอที่อยู่จังหวัดชลบุรีนั่นเอง ต่อไปค่ะ ภูมิสังคมและเศรษฐกิจของภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 7 จังหวัดนะคะ ได้แก่ จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง และสระแก้วนะคะ มีเนื้อที่นะคะประมาณ 34,380 ตารางกิโลเมตร และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ แผนแสดงนะคะจังหวัดนะคะของภาคตะวันออก มีทั้งหมด 7 จังหวัดนะคะ ตัวอย่างสถานที่สำคัญนะคะของภาคตะวันออกนะคะ อาทิเช่น ศูนย์ศึกษาธรรมชาติอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งที่ศึกษานะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ศึกษาเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนได้นะคะ สวยงามมาก ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคกลางกันบ้าง และนี่ก็คือแผนที่ภูมิประเทศนะคะของภาคกลาง เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับแผนที่ในแต่ละภูมิภาคให้กับเด็กๆอีกครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์ของภาคกลางกันบ้าง ลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางโดยภาพรวมนะคะ ก็จะเป็นแอ่งที่ราบระดับต่ำกว่าภูมิภาคอื่นๆ จึงเป็นที่รวมของสายน้ำสำคัญของประเทศนะคะ มีตะกอนที่แม่น้ำเนี่ยพัดพามา ก็จะทำให้เป็นแอ่งที่ราบที่อุดมสมบูรณ์ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภูมิอากาศกันบ้าง ภาคกลางนะคะ ถือว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างชุ่มชื้นและร้อนนะคะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลลมมรสุมจากตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาค จึงทำให้ฝนตกชุกนะคะ ในฤดูฝน เพราะว่าได้รับอิทธิพลลมมรสุมนะคะ ตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาวนะคะ จึงทำให้อากาศเย็น ส่วนในฤดูร้อนเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลนะคะ จากลมตะเภาจากอ่าวไทยบริเวณชายฝั่งทะเล ได้รับอิทธิพลนะคะ ลมบกและลมทะเล เอาง่ายๆค่ะ ภาคกลางนะคะ มีหลากหลายฤดูนะคะ และแต่ละฤดูเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลนะคะ ของลมมรสุมต่างๆมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาอธิบายให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะและนี่ก็คือแผนที่นะคะแสดงจังหวัดของภาคกลางค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูภูมิสังคมและเศรษฐกิจของภาคกลางกันบ้างนะคะ วิธีการดำเนินชีวิตนะคะ รูปภาพที่1ก็จะเป็นวิธีการดำเนินชีวิตนะคะ แบบเพาะปลูกนะคะ และก็ข้าวเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของคนในภาคกลางเลยก็ว่าได้นะคะ นิยมปลูกที่ราบลุ่มนะคะ เพราะว่ามีดินที่อุดมสมบูรณ์ ต่อไปค่ะรูปภาพที่2นะคะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันนะคะ ที่ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยจะอาศัยอยู่ในเขตเมืองนะคะ ประกอบอาชีพให้บริการในด้านของการค้านะคะ รวมไปถึงการทำธุรกิจด้วย นี่คือวิธีการดำเนินชีวิตนะคะของคนในภาคกลาง เอาล่ะค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนก็ขอมอบหมายนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 294 295 และหน้าที่ 296 นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปพร้อมกับครูฝนเลยนะคะ หน้าที่ 294 ข้อที่ 3 ใหญ่นะคะ เขาให้นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของภาคใต้ ที่มีอิทธิพลต่อลักษณะสังคมในภาคใต้ โดยสรุปลงในแผนภาพความคิดนะคะ ข้อที่ 3 นี้เด็กๆไม่ต้องทำนะคะ ที่ครูฝนอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องทำนะคะ ให้เด็กๆทำข้อที่ 4 ใหญ่ ให้ทำข้อที่ 4 ใหญ่เท่านั้นนะคะ ข้อที่ 4 ใหญ่เขาให้นักเรียนเปรียบเทียบภูมิลักษณ์ของภูมิภาคที่นักเรียนอาศัยอยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือภาคตะวันออกนั่นเองนะคะ กับภูมิภาคที่นักเรียนสนใจมา 1 ภูมิภาคนะคะ แล้วบันทึกข้อมูลลงใน แผนภาพความคิดและตอบคำถาม เอาง่ายๆค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆอาศัยอยู่ในภาคอะไรคะ ภาคตะวันออกนะคะ แล้วภูมิภาคหรือภาคอะไรที่นักเรียนสนใจล่ะคะ ให้เลือกมา 1 ภาค อย่างเช่น ครูอาศัยอยู่ภาคตะวันออก และครูก็มีความสนใจในภาคเหนือ ครูก็มาเปรียบเทียบระหว่างภาคตะวันออกกับภาคเหนือว่าเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 295 นะคะ ก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ลากยาวไปถึงหน้าที่ 296 เลยนะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือเรียนดูเนื้อหาบทเรียนได้หรือไม่ก็เซิร์ชจาก Google นะคะ เพื่อหาคำตอบได้นะลูกนะ ครูไม่เก็บคะแนนนะคะ ทำได้เท่าที่ทำนะคะ ไม่ต้องซีเรียสหรือคิดมากนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ กลับไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 294 ข้อที่ 4 ใหญ่นะคะ และก็หน้าที่ 295 ถึงหน้าที่ 296 นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อ สำหรับวันนี้นะคะครูฝนก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าครูฝนจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง นี้กับให้เรื่องนี้นะคะ ให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้นะคะครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย